โยเกิร์ตศูนย์เด็ก
เล่นยังไงเล่นให้ลุงดูหน่อยดิ
เซเว่นปหนึ่ง เซเว่นไปปหนึ่งผู้ชาย อ่าเป็นกีตาร์ไปกีตาร์ไป เซเว่นปหนึ่ง อ่า
นี่อะไรอะลูกตุ๊กตา
ไหนโชว์ท่าดีดกีตาร์ดิแน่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 
น่ารักเปล่า
แน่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 โอเค เอาขนมไปเพิ่มอีกสองห่อจุกใจเอาไปเพิ่มอีก มันได้เว้ย นี่มันได้ เต็งน้องเต็งอนุบาลสามน้องเต็งอนุบาลสาม กีตาร์ น้องเต็งเอาเต็งโชว์ดีกีตาร์ดิ
ในรอบบ่ายเราจัดกิจกรรม
โชว์ดีกีตาร์ก่อน
จัดจัดกิจกรรมเล่น
อ่ะ
เล่นของเล่นแจกของเล่น
เด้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 
ให้กับเด็กๆในรอบบ่าย
โอ้ เอ้ย เอ้ย อ้าวโอเคน้องเต็งน้องเต็งนี่พ่อชอบเล่นไฮโลป่ะ พ่อนี่ชอบเล่นไฮโลไหม เออโอเคพ่อมาเปล่า พ่อมาเปล่าไหนพ่อคนไหน น้องไมายปหกน้องไมาย น้องไมายไม่มาเพื่อนรับแทนเลยเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ไป
เด็กที่นี่ ชอบทำกิจกรรมชอบแสดงออก
อ่าใกล้แล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
คุณคุณครู
คราวนี้เป็นของเล่น
ดูแลเด็กที่นี่ดีพอสมควร
ตุ๊กตากับของเล่นเหมือนเดิม
เป็นเรื่องทางทำกิจกรรม
ลูกตาลปสามลูกตาล ลูกตาลปสามมาเปล่าเอ่ยอ่าไปตุ๊กตา
ที่โรงเรียนตชด. บ้านไกลเกรียง
ลูกตาลปสาม
ตำบลเขาโจศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรีครับ
น้องแนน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 อสาม
จากเราจิตอาสาของกลุ่มปันฝันปีที่เก้า
น้องแนนอสาม อ่า น้องแนนนี่น้องแนนคนนี้